สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะฮะ ในเชิงการสังเคราะห์การต่อสู้ทางการเมืองจะรุนแรงขึ้นเรื่องของสวจะเป็นประเด็นในการโจมตีมากขึ้นผมเคยสังเคราะห์ไว้นานแล้วแล้วผมไม่แปลกใจเลย ที่โดนโจมตี นะครับและเป็นเป้าหมายเพราะอะไรตอนนั้นเนี่ยเดินหลักผิด นะฮะแทนที่ว่าโอ้โหได้พวกมาเยอะแล้วเขาเอาด้วยอยู่แล้วเนี่ยก็ เป็นผมเนี่ยรวมเข้าไปเลยห้าร้อยคนไอ้สองร้อยที่มา บวกของตัวเองที่จะมีอยู่ก็เป็นสี่ร้อยคนอย่างน้อยก็สู้กับไอ้ห้าร้อยคนได้แต่ปรากฏว่าไม่เอาเข้ามา พอไม่เอาเข้ามาเสร็จตอนนี้สวเลยเป็นเป้า เป็นเป้านิ่งมีทำไมสวเอามาก็ผ่านผ่านผ่าน นะฮะอะไรที่ผ่านสวผมเรียนตรงๆนะฮะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมีสวเหมือนไม่มีตอนนี้ นะครับผ่านถ้าสภาล่างผ่านขึ้นมานะฮะรัฐบาลต้องการให้ผ่านก็ผ่านผ่านผ่านมาโดยตลอดไม่ผ่านก็ไม่ได้สวในประเทศไทยที่ประชาชนทั่วไปมองตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีศักดิ์ศรีเท่าไหร่ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่เนี่ยมีคนรู้จักก็มีอย่างที่บอกมีสองท่านกันเนี่ยคนที่เหลือเขาก็ นะฮะไม่ไม่ค่อยก็มีตำแหน่งนะ แต่ก็ไม่ค่อยได้รับการยอมรับจากสังคม สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องของการตะเพิดสว นะครับมีการทำการเคลื่อนไหวทุกอย่างเพื่อเรียกร้องให้มีการปลดสวออกไป นะครับโดยอ้างเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและให้ฝ่ายตัวเองเข้าไปทำหน้าที่สวแทน การเคลื่อนไหวดังกล่าวนะพรรคก้าวไกลก็ชงแก้รัฐธรรมนูญห้ามาตรา นะครับเปิดทางให้สวเลือกนายกรัฐมนตรี นะครับพรรคก้าวไกลเตรียมล่าชื่อสสเสนอรัฐธรรมนูญห้ามาตรา นะครับปิดทางสวเพื่อป้องกันหากยุบสภานายกลาออกจะไม่มีส่วนเลือกนายกรัฐมนตรีอีกต่อไป นะครับ นายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกล นะครับก็แล้วก็มีสสของเขาเนี่ยนะฮะออกมาเคลื่อนไหว นะครับก็แถลง ข้อเรียกร้องการแก้ไขปัญหาวิกฤตทางการเมืองห้าข้อประกอบด้วย หนึ่ง ยกเลิกพระราชบัญญัติบริหารราชการแผ่นดินในสถานการณ์ฉุกเฉิน สอง ทบทวนคดีความทางการเมือง สาม เลิกคุกคามนักศึกษาและผู้ชุมนุม สี่ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีลาออกและห้านะครับแก้ไขรัฐธรรมนูญจัดตั้ง สภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสลนะครับที่มาจากการเลือกตั้ง นะครับ ไม่มี กำหนด ไม่กำหนดวุฒิการศึกษาและมีอายุตั้งแต่สิบแปดปีขึ้นไป นายพิธากล่าวอีกว่านอกจากนี้มีข้อเสนอเพิ่มเติมไม่ให้รัฐธรรมนูญเป็นใบอนุญาต นะครับในการต่ออายุนายกรัฐมนตรีต่อไปคือยกเลิกรัฐธรรมนูญมาตรา สองหกเก้า สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดหนึ่ง สองเจ็ดสอง เกี่ยวกับการสรรหาสว และอำนาจการปฏิบัติหน้าที่ของสว รวมทั้งยกเลิกมาตรา สองเจ็ดเก้า เรื่องของการ รับรองประกาศและคำสั่งคสช.ให้ชอบด้วยกฎหมาย นะครับเขายังบอกนายเขายังบอกอีกว่านะครับพรรคจะ ร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับจะรวบรวมรายชื่อสสจำนวนหนึ่งร้อยคน นะครับเพื่อยื่นต่อที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎร เพิ่มเติมหมวดจัดแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับทั้งฉบับและขอให้มีการปิดสวิตช์สวอย่างเป็นทางการเพื่อป้องกัน การยุบสภานายกรัฐมนตรีลาออกสวก็จะไม่มีส่วนเข้ามาเลือกนายกรัฐมนตรีได้รวมทั้งยกเลิกการเข้ามา มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของการออกกฎหมายปฏิรูปประเทศของสวด้วย นะครับซึ่งจะนำเข้าสู่การปลดล็อกเพื่อเปลี่ยนผ่านทางการเมืองอย่างสันติ นะครับ ตนมั่นใจว่าหากทุกฝ่ายมีความมุ่งมั่นแก้ไขปัญหาวิกฤตของบ้านเมืองได้จริงที่ประชุมก็จะสามารถแก้รัฐธรรมนูญ ที่รัฐสภา นะครับมีการประชุมกันได้ นะครับขณะเดียวกันสสนะฮะของเขาเนี่ยคือชื่อปฏิพัฒน์ นะฮะสสพิษณุโลกนะครับในฐานะคณะกรรมาธิการ พัฒนาการเมืองสื่อสารมวลชน และเข้าร่วม การมีส่วนร่วมของประชาชนได้กล่าวว่าทางออกที่ทำได้ถ้าไม่มีการ ทำรัฐธรรมนูญขึ้นมาจากประชาชน แต่คณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาหลักเกณฑ์แนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ยังไม่มีการพิจารณากันถึงเรื่องนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญจะต้อง รวมคนหลากหลายให้คน ทุกคนรู้สึก มีส่วนร่วมในการแก้ไขรัฐธรรมนูญและเสนอต่อที่ประชุมสภาโดยเร็วนอกจากนี้จัดทำมติในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เองที่มีปัญหามากดังนั้นการแก้ไขพรบประชามติ เพื่อให้แสดงความคิดเห็นลงในประชามติอย่างปลอดภัย นะฮะซึ่งก็ต่อมาเนี่ยก็ ปรากฏว่ากรรมาธิการ รัฐธรรมนูญชงสภาแก้มาตราสอง ห้าหกปลดล็อกนะฮะหรือหนุนสสล ก็คาดหนึ่งปีหกเดือนจบแล้วก็รอรัฐบาลทำการพิจารณา นะครับนี่ก็เป็นการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น เอาละทำไมมาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น สิ่งที่พรรคก้าวไกลเรียกร้องบังเอิญนะครับมันตรงกับ และใกล้เคียงกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มม็อบ นะครับนักเรียนนักศึกษาเยาวชนปลดแอกขณะนี้อย่างมาก นะครับแต่สิ่งที่เขากำลังทำในภาคกระบวนการในภาคปฏิบัติการเนี่ยก็คือ ไม่ต้องการถ้าเกิดว่าประเด็นที่หนึ่งนะครับในเชิงในเชิงยุทธการเนี่ยในเชิงปลายเหตุการณ์เนี่ยมันจะเกิดสามเหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งนายกรัฐมนตรีลาออก นะครับลาออกก็จะมีการโหวตคนนอกหรือโหวตคนใน เขากำลังทำรัฐธรรมนูญใหม่เพื่อที่จะไม่ให้สวลงมาโหวต นายกรัฐมนตรีได้คือปิดกั้น นะครับสองเขากำลังทำให้การปฏิรูปประเทศกระทำโดยไม่ต้องมีสวอีกต่อไป คือลิดรอนสิทธิเสรีภาพและอำนาจของสว นะครับแล้วก็โดยเขาจะให้มีการตั้งสสรขึ้นมาเพื่อหวังว่าเกมนี้ทำแล้วตัวเองจะฝ่ายตัวเองจะได้ประโยชน์สูงสุดเนี่ยคือสิ่งที่เขากำลังทำต่อทำตอนนี้ นะครับ ถามผม นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเป็นอย่างไรบ้าง หุ้นส่วนจำได้ไหมครับผมเคยบอกมาโดยตลอดเรื่องของสว ผมเนี่ยไปเองไปลงสมัครเองผมอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงผมเป็นไปทำไปตามขั้นตอนกระบวนการตามปกติเลย นะครับ ว่ามันควรจะทำอย่างไรด้วยวิธีไหนอย่างไร ปรากฏว่ามีการเลือกตั้งคัดสรรสวนะครับจำนวน เจ็ดพันห้าร้อย กว่าคนทั่วประเทศ คัดเลือกเลือกทั่วประเทศเหลือห้าร้อยคนจากอำเภอเหลือ ห้าพันสี่ร้อย คนมาเป็นระดับจังหวัดจากจังหวัดก็เหลือ ห้าพันสี่ร้อย จาก ห้าพันสี่ร้อย คัด เหลือประมาณ สามพัน กว่าคนแล้วไปคัดในระดับประเทศ นะครับ คัดในระดับประเทศ ออกมาเรียบร้อยผมคัดเลือกตั้งกันเองเนี่ยนะฮะซึ่งมีกลุ่มวิชาชีพต่างๆเนี่ยคัดสรรกันเองระดับอำเภอจากอำเภอขึ้นจังหวัดจากจังหวัดเข้าประเทศจากประเทศกกตคัดเหลือ นะครับหนึ่งร้อยคนก็คัดมาสองร้อยคนกกตคัดเหลือสองร้อยคนผมก็อยู่ในหนึ่ง สองร้อยคน เจ็ดพันห้าร้อย ผมก็อยู่ใน เจ็ดพันห้าร้อย ห้าพันสี่ร้อย ผมก็อยู่ใน ห้าพันสี่ร้อย สามพันสองร้อย ผมก็อยู่ใน ห้าพันสองร้อย คน สองร้อยคนผมก็อยู่ในในสองร้อยคนสุดท้าย พอเข้าสู่กระบวนการสุดท้ายที่คสช.จะต้องเลือก ผมได้รับหนังสืออย่างเป็นทางการจากคสช.ปัจจุบันยังมีอยู่นะครับ ว่าได้เป็นวุฒิสภาผมก็เออโอเคแบบนี้โดนโจมตีน้อย เพราะเราดูว่าถ้าเขาไม่เอาพวก เขายึดแต่คุณสมบัติโอเคเราก็พอไหวนะพอมีความรู้การความรู้ทางยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองไม่น้อยหน้าไกล นะครับสิ่งที่ตามมาคืออะไรฮะจู่ๆก็มีการประชุมขึ้นมาแล้วก็บอกว่าผมไปติดสวสำรองนะครับเลือกห้าสิบคนเข้ามาผมไม่ติดผมบอกอ่ะคอยดูเกมนี้สวจะเป็นเป้าหมายในการโจมตี ถามว่าผมอยากเป็นสวหรือไม่ใช่ ผมเป็นเพียงอยากไปลองว่าสิ่งที่เขาวางกลยุทธ์ทางการเมืองการปกครองขึ้นมาเนี่ย เขาทำแล้วจะทำแล้วจริงใจและจะสร้างปัญหาให้เขาหรือไม่สุดท้ายเขาเลือกพวกของตัวเอง พอเลือกพวกของตัวเองเนี่ยไงฮะปลายทางผมบอกว่าคอยดูนะจะมีปัญหาสิ่งเหล่านี้ตอนนี้ม็อบก็ต้องการเรียกร้องให้มีการยกเลิกสวนายกรัฐมนตรีลาออกแก้รัฐธรรมนูญใหม่แก้รัฐธรรมนูญก็ใหม่ก็มาแก้เรื่องสวอยู่ดี สิ่งเหล่านี้ก็กลับวนมาที่เดิม นะครับที่ผมต้องเล่าเพราะอะไร นะครับเล่าที่มาที่ไปผมเคยสังเคราะห์ไว้แล้วว่าเรื่องสวจะเป็นประเด็นต้องมีการขับไล่สว และยิ่งไปคัดเฉพาะคนที่เป็นพวกเดียวกันกับสวเข้ามาและคนเหล่านี้ถึงเวลาได้เป็นสวปุ๊บไม่มีปากไม่มีเสียงเงียบกริบมีแต่พี่สมชายแสวงการอาจารย์วันชัยสอนสิริสองคนเท่านั้นนะสวเรารู้จักสองคนมีทั้งหมดสองร้อยห้าสิบคนรู้จักกันแค่สองคนที่เหลือเงียบกริบ เพราะอะไรมันมาด้วยความไม่ชอบธรรม มาด้วยการพรรคพวกกันเอง สิ่งเหล่านี้จึงเป็นปัญหาในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองและสุดท้ายก็จะเกิดความขัดแย้งก็เป็นอย่างที่เห็น พรรคฝ่ายตรงข้ามมันก็ไม่พอใจเพราะมันต้องการเอาพวกตัวเองเข้ามานะครับจริงๆแล้วสวเราเอามาจากไหน นะครับสวเราเอามาจากอังกฤษ อังกฤษก็มาจากสภาขุนนางสภาพระ นะครับซึ่งพระมหากษัตริย์จะเป็นผู้เลือกแต่ในประเทศไทยนะครับคสชได้เป็นคนเลือก นะครับไม่พระพระพระมหากษัตริย์เป็นคนเลือก ตอนแรกผมเสนอว่าควรจะทำด้วยการให้พระมหากษัตริย์เป็นคนเลือก นะครับแล้วก็เอาสวเข้าไปเพิ่มคนที่มีกำลังเข้าไปเพิ่มเพื่อสนับสนุนสวเพื่อให้ต่อสู้กับฝ่ายสสแต่ปรากฏว่าสวมีห้าสสมีห้าร้อยสวมีสองร้อยห้าสิบ แต่งตั้งคสชแต่งตั้งขึ้นมาสองร้อย เลือกตั้งคัดสรรกันเองห้าสิบคน จาก เจ็ดพัน กว่าคนเหลือห้าสิบคน นั่นหมายความว่างานนี้มีปัญหาและไม่มีกำลังไปสู้กับสสแน่นอนก็ก็เริ่มเป็นอย่างที่เห็น สิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นนะฮะ ในเชิงการสังเคราะห์การต่อสู้ทางการเมืองจะรุนแรงขึ้นเรื่องของสวจะเป็นประเด็นในการโจมตีมากขึ้นผมเคยสังเคราะห์ไว้นานแล้วแล้วผมไม่แปลกใจเลย ที่โดนโจมตี นะครับและเป็นเป้าหมายเพราะอะไรตอนนั้นเนี่ยเดินหลักผิด นะฮะแทนที่ว่าโอ้โหได้พวกมาเยอะแล้วเขาเอาด้วยอยู่แล้วเนี่ยก็ เป็นผมเนี่ยรวมเข้าไปเลยห้าร้อยคนไอ้สองร้อยที่มา บวกของตัวเองที่จะมีอยู่ก็เป็นสี่ร้อยคนอย่างน้อยก็สู้กับไอ้ห้าร้อยคนได้แต่ปรากฏว่าไม่เอาเข้ามา พอไม่เอาเข้ามาเสร็จตอนนี้สวเลยเป็นเป้า เป็นเป้านิ่งมีทำไมสวเอามาก็ผ่านผ่านผ่าน นะฮะอะไรที่ผ่านสวผมเรียนตรงๆนะฮะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยมีสวเหมือนไม่มีตอนนี้ นะครับ ผ่านถ้าสภาล่างผ่านขึ้นมานะฮะรัฐบาลต้องการให้ผ่านก็ผ่านผ่านผ่านมาโดยตลอดไม่ผ่านก็ไม่ได้สวในประเทศไทยที่ประชาชนทั่วไปมองตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีศักดิ์ศรีเท่าไหร่ไม่ค่อยมีราคาเท่าไหร่เนี่ยมีคนรู้จักก็มีอย่างที่บอกมีสองท่านกันเนี่ยคนที่เหลือก็ นะฮะไม่ไม่ค่อยก็มีตำแหน่งนะ แต่ก็ไม่ค่อยได้รับการยอมรับจากสังคมนะฮะสมัยก่อนใครเป็นสวนี่โอ้โหใหญ่ ขับเลยนะฮะไปทางไหนก็ดูแลอย่างดีแต่ตอนนี้มันมันต่างกัน กลับกลายเป็นเรื่องของการถูกต่อต้านทางสังคมเกิดขึ้น นะครับเรื่องนี้ผมเคยสังเคราะห์ไว้แล้วฮะว่าสวจะเป็นปัญหาสำคัญและจะเป็นปัญหาใหญ่ตอนนี้ก็เริ่มชัดเจนนะฮะม็อบก็ออกมาก็เรียกร้องเรื่องของการแก้ไขปัญหาสวนะครับและเป็นประเด็นจุดอ่อนของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ตั้งแต่แรกนะครับซึ่งถึงแม้ว่าจะมีการยุบสภานะครับหรือแม้ว่าจะมีการพลเอกประยุทธ์ลาออกจะมีการเลือกขึ้นมาก็พยายามกันเกมเพื่อไม่ให้สวเข้ามาเลือกเพราะเลือกวันที่ไรสวเลือกเนี่ยเขาแพ้แน่นอนเพราะสวมีสองร้อยห้าสิบเสียง การวางการเมืองที่ไม่เนียนเนี่ยเป็นบทเรียนที่ดีเลยนะฮะก็เป็นอย่างที่เห็นก็ไม่ยอมซึ่งหมายความว่ามันจะเกิดความขัดแย้งจะมีการหลอกลวงประชาชนออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองต่อต้านรัฐบาลเพื่อประโยชน์ของฝ่ายตัวเองให้มากที่สุดนะครับสิ่งนี้คือบริบททางการเมืองในปัจจุบัน ในเชิงการสังเคราะห์คงทำให้เห็นนะ ความเชื่อมาก่อนความจริงมาทีหลังความจริงคือความจริงความจริงมีสิ่งเดียวขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล